米粉ชามนี้น่าจะเรียกได้ว่าหอมและอร่อยที่สุดเท่าที่ผมเคยกินมาเลย เดี๋ยวเรามากินไปด้วยกันนะครับผม สวัสดีครับผม Akeinchina คลิปนี้จะพามากิน 米粉วัวและแกะ โดยร้านนี้อยู่ในเมืองเฉิงตูมีชื่อว่าจีเต๋อเจียนะครับ ซึ่งพี่เจ้าของร้านนั้นเป็นผู้ที่ชื่นชอบและศรัทธาในศาสนาพุทธของประเทศไทย ภายในร้านของเขาเราก็จะได้เห็นรูปหลวงพ่อเต๋แห่งวัดสามง่าม แล้วก็ยังมีผ้ายันต์ต่างๆใส่กรอบติดเอาไว้บนผนัง ขนาดนางกวักยังมีด้วยนะครับเนี่ย ส่วนตัวพี่เขานั้นชอบสะสมพระเครื่อง แถมวันนี้เขายังใส่เสื้อยันต์ที่สั่งมาจากไทยอีกด้วย นอกจากนี้เขายังรับเลี้ยงสุนัขจรจัดอย่างเจ้าเสี่ยวหวงที่ตรงนี้นะครับ เรียกได้ว่าเกือบทุกอย่างนั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากหลวงพ่อเต๋ที่พี่เขานั้นศรัทธา กลับมาเรื่องอาหารก่อนนะครับ เดี๋ยวเราบุกเข้าไปดูในห้องครัวของเขากัน เขาก็จะเอา 米粉หรือก๋วยเตี๋ยวเส้นขาวที่ทำมาจากข้าวไปลวกนะฮะ แล้วเขาก็จะใส่เนื้อวัว เนื้อแกะ เครื่องในวัว เครื่องในแกะนะฮะ แล้วตามด้วยน้ำซุปสูตรเด็ดของทางร้าน น้ำซุปของเขานี่ต้มข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียวนะครับ และอีกจานนั้นคือ 凉拌 เขาก็จะแล่เนื้อตรงปากของวัว ตรงท้องของวัว และตรงเนื้อวัว สำหรับ 凉拌จานนี้คือการเอาเนื้อปรุงสุกมาคลุกกับเครื่องเทศหลากหลายชนิดพร้อมกับผักสมุนไพรต่างๆ เพียงเท่านี้ 凉拌ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม เดี๋ยวมากินพร้อมกันนะครับ
ต้องขอบอกว่ากลิ่นของอาหารจานนี้นี่แบบหอมมากๆเลยนะฮะ น้ำซุปกลมกล่อมนะครับ เส้นของเขาก็จะเป็นเส้นสีขาวอย่างนี้นะครับผม ตัวเส้นนี่นุ่ม ในเมนูอาหารจานนี้นะฮะ มันจะมีเนื้อวัวและแกะนะฮะ แล้วก็มีเครื่องในวัว เครื่องในแกะนะฮะ ปนกันไปนะครับ ก็จะเป็นเนื้อวัวนะครับ เนื้อวัวนี่หอมมากๆ เครื่องในของเขานะฮะ หอมและก็ไม่มีกลิ่นสาบเลยนะครับ ตรงข้างๆก็จะมีเครื่องเคียงให้ตักนะฮะ เดี๋ยวผมลองตักดู ถั่วหมัก พริกเขานะฮะ ใส่พวกเครื่องเคียงไปนะฮะ ทำให้รสมันเข้มขึ้นมานะครับ และที่สำคัญนะครับ ชามนี่แบบใหญ่มากๆเลยนะฮะ กินหมดนี่คงอิ่มมากเลยทีเดียวนะฮะ ชามนี้นะฮะเป็น 凉拌นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อวัวนะฮะ มันจะออกชาๆที่ลิ้นของเรานะฮะ กลิ่นเครื่องเทศเนี่ยหอมมากๆนะฮะ ท้องวัวนะครับ เด้งดึงนะฮะ หนึบๆ อร่อยมากเลย นี่นะฮะ จุดนี้จะเป็นปากวัวนะฮะ รสสัมผัสก็จะแปลกดีนะฮะ อร่อยดี แต่ทั้งสองอย่างนี้นะฮะ เป็นหนึ่งในเมนูของกินเล่นของมณฑลเสฉวนนะครับ ซึ่งถ้าใครมาเที่ยวเสฉวนนะฮะ ก็ต้องลองมาหากินดูนะฮะ เยี่ยมเลยครับ
Follow Akeinchina นะคะ